แพทริเซีย กู๊ดสวยใจบุญ บริจาคหน้ากากอนามัย 2,500 ชิ้น แต่ดันถูกจับผิด ต้องขอชื่นชมนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดในน้ำใจอันงดงาม หลังจากเจ้าตัวเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิง ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เรื่องการขาดแคลนหน้ากากอนามัย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่ทำให้ช่วงนี้ประชาชนหลายคนหาซื้อมาใช้ได้ยาก อีกทั้งยังเจอบางรายนำมาขายโกงราคา จนหลายคนเดือดร้อนกันเป็นแถวๆ โดยล่าสุดแพทริเซีย กู๊ดก็ได้ออกมาเผยภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นภาพที่เจ้าตัวกำลังนั่งแพ็คหน้ากากอนามัย พร้อมทั้งระบุข้อความว่า เตรียมพร้อมเอาหน้ากาก 2,500 ชิ้น ไปบริจาคภายในอาทิตย์นี้ค่ะ คนไทยเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ แต่ทว่างานนี้ก็มีวายโดนจับผิด หลังมีชาวเน็ตรายหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าเอามาจากไหนมากมาย ยังไม่มีเลยสักแผ่น ซึ่งก็มีหลายคนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่อด้วย บางรายก็เห็นด้วยว่าหาซื้อยากจริงๆ แต่บางส่วนก็บอกว่า ไม่ได้หาซื้อยากขนาดนั้น เพราะในอินเทอร์เน็ตก็ยังมีขาย แต่เป็นการขายที่โกงราคา แถมพร้อมตอบกลับแทนไปด้วยว่า สาวแพทริเซียตั้งใจทำดีแท้ๆแต่กลับไปจับผิดซะงั้น อย่างไรก็ตาม อีกส่วนหนึ่งก็มองว่า ชาวเน็ตรายดังกล่าวไม่ได้ตั้งใจเข้ามาจับผิด แต่เขาอาจจะหาซื้อไม่ได้จริงๆ เลยเข้ามาถามด้วยความสงสัย นอกจากนี้ยังมีคนตั้งข้อสังเกตว่าการซื้อได้เยอะๆ และมาเป็นลังแบบนี้อาจจะสั่งซื้อมาโดยตรง